วัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามารีวิวเครื่องนะคะ เครื่องนี้นะคะคูโบต้า RT 120 ติดไดสตาร์ทนะคะ อันนี้นะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่องมือสองที่เราฟิตใหม่ทั้งระบบค่ะ มีรับประกันตัวเครื่อง 90 วันนะคะ มีบริการจัดส่งนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีระบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักมาได้นะคะ ที่ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์สามารถทักเพจร้านได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เบอร์ 083-6991959 ค่ะ ตัวนี้
32400
รวมไดใช่ปะ
รวมได
32,400 บาทรวมไดสตาร์ทนะคะ
ครับ
อันนี้ไม่รวมพกแบตนี้พ่อค้ามีของเล่นใหม่มานะคะ อันนี้นะคะไม่ต้องพกแบตเลยนะคะ ไม่ต้องพกแบตเตอรี่เป็นลูกก็ได้นะคะ ใช้จัมแบตแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพ่อค้าติดให้ชมค่ะ แค่เพียงให้ลูกค้าเร่งคันเร่งไว้นะคะ เร่งคันเร่งไว้อย่างเดียวไม่ต้องยกวาล์วนะคะ แล้วก็สตาร์ทได้เลย แค่นี้เองนะคะ แค่ตัวพกตัวนี้นะคะpower bank อันนี้นะคะ สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถพกไปได้ทุกที่นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอย่างอื่นได้เลยนะคะ มีช่องเสียบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตัว power bank นี้ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้ต้องเพิ่มเงินนะคะ ไม่รวมในชุดแบตเตอรี่ชุดนี้นะคะ ไม่รวมชุดไดสตาร์ทนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะอัตราการเร่งตัวเครื่องดีนะคะ ตอบโจทย์กำลังแรงมือแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพ่อค้ามาสตาร์ทให้ชมกันอีกครั้งค่ะ นี่ค่ะเพียงให้ลูกค้าเร่งคันเร่งไว้นะคะ ใช้จัมแบตแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจทักมาได้นะคะ เห็นไหมคะ สตาร์ทแค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องพกแบตเตอรี่นะคะ ไม่ต้องพกแบตเตอรี่เลยนะคะ แค่ ตัว power bank อันเดียวนะคะ สามารถสตาร์ทได้ง่าย ๆเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ที่ร้านอุดมศักดิ์เกษตรยนต์ค่ะ หรือจะซื้อแต่ตัว power bank ก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ตัว power bank ก็ราคาอยู่ที่1,200 บาทนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสนใจสามารถทักมาได้นะคะ อันนี้ จะบอกว่าเครื่องยันมาคูโบต้าขอโทษค่ะคูโบต้า RT 120เครื่องนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ แต่ยังมีเครื่องอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักมาได้อยากได้แบบนี้สามารถทักมาได้เลยค่ะ อันนี้เตรียมส่งลูกค้าสายใต้นะคะ